สวัสดีนะครับ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับ คุณครูเติ้ลนะครับ สัญลักษณ์ของอินมาเจอกันนะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ สี่ พฤศจิกายนนะครับ เป็นชั่วโมงที่สองนะครับ ยังอยู่ในวิชาสังคมศึกษานะลูก อ่าเป็นสาระเศรษฐศาสตร์นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สองแล้วนะครับ การใช้ทรัพยากรในชีวิตประจำวัน นะครับนี่คือผังสาระการเรียนรู้นะลูก การใช้ทรัพยากรในชีวิตในชีวิตประจำวันนะครับ ก็จะมีความหมายนะครับ มีความสำคัญของทรัพยากร การใช้ทรัพยากรทรัพยากรอย่างถูกต้องประหยัดและก็คุ้มค่า รวมไปถึงทรัพยากรที่ใช้ในชีวิตประจำวันว่ามีอะไร นะครับ นี่คือตัวชี้วัดนะครับ เด็กๆก็ ยกตัวอย่างการใช้ทรัพยากรในชีวิตประจำวันได้อย่างประหยัด ก่อนอื่นเด็กๆมาดูความหมายของทรัพยากรก่อน เด็กๆเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ ทรัพยากร ชื่อมันออกจะเหมือนทรัพย์ทรัพย์ทรัพย์คำว่าทรัพย์นี่มันต้องมีค่าใช่ไหมลูก มันต้องมีคุณค่าแน่นอนนะครับ ทรัพยากรก็คือหมายถึง สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเอง ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวก และก็ ประโยชน์แก่มนุษย์นะครับ แล้วก็ธรรมชาติด้วยกันเอง เด็กๆอ่ะเด็กๆนั่งตรงๆก่อน เด็กๆลองหันหน้ามองดูรอบๆตัวเองสิครับ เด็กๆคิดว่า มีสิ่งไหนที่อยู่รอบๆตัวบ้างที่เป็นทรัพยากร อ่ะตอบมาเลย ตอบแว่ไอตอบว่า อะไรลูกเห็นอะไรไหมไม่เห็นอะไรใช่ไหมลูกเห็นแต่ผนังห้องอ่านะครับก็คือทรัพยากรนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอ๋อเด็กๆมองไม่เห็นหรอกนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวเราตอนนี้คือ อากาศรู้จักอากาศไหมลูกลมนะครับนี่คือทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่มีประโยชน์ต่อมนุษย์นั่นนะครับ มนุษย์ต้องพึ่งพาอาศัยทรัพยากรธรรมชาติและประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติในการดำเนินชีวิต ทรัพยากรธรรมชาติไปนะครับแม้แต่วินาทีเดียวก็ไม่ได้อุ้ยได้อยู่ประมาณ เก่งสุดๆเลยนาทีสองนาทีกั้นหายใจได้ไหมลูกอ่าเห็นไหม ไม่มีใครไม่หายใจนะลูกต้องหายใจกั้นเกิน นาทีสองนาทีเราก็แย่แล้วใช่ไหมลูกอ่านี่แหละคือประโยชน์ของทรัพยากรที่ใช้ในชีวิตประจำวันอ่ะ นะครับในในใน ในหน่วยนี้นะครับ ก็จะแบ่ง เอาลงมาแคบๆก่อน ทรัพยากรที่ไม่กว้างเด็กๆจะได้มองเห็นแคบๆนะครับ อ่าเด็กๆจะได้เข้าใจง่าย ในหน่วยนี้ครูจะแบ่งทรัพยากรออกเป็น สองประเภท ก็คือทรัพยากรส่วนตัวนะครับทรัพยากรส่วนตัวของ เด็กๆของ มนุษย์แต่ละคนนะครับอ่ะเด็กๆลองบอกครูสิครับ สิ่งที่นักเรียนใช้สอยในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับนั่นแหละคือสิ่งที่มันเกิดประโยชน์แก่นักเรียนเขาจะเรียกว่าทรัพยากร มีอะไรบ้าง เด็กๆลองตอบมาดิลูกตอบมาดิมีอะไรบ้างลูกของส่วนตัวนะลูกที่ไม่ ไม่ต้องใช้กับคนอื่นนะ ใช้กับคนอื่นไม่ได้เป็นของส่วนตัว อย่างเช่นแปรงสีฟันใช่ไหมลูกแปรงสีฟันมีอะไรอีกครับที่ใช้ที่ใช้ส่วนตัวคนอื่นใช้ด้วยไม่ได้แปรงสีฟันมีอะไรอีก เสื้อผ้าใช่ไหมลูกที่ต้องใส่นะนี่คือทรัพยากรส่วนตัวใช่ไหมลูกรองเท้าถุงเท้าอย่างนี้เป็นต้นนะลูกนี่คือทรัพยากรประเภทที่หนึ่งนะครับ สำหรับทรัพยากรประเภทที่สองนะลูกเนาะก็คือทรัพยากร ส่วนรวมนะเด็กๆทรัพยากรส่วนรวมคือทรัพยากรที่คนโดยรวมคนหลายๆคนนี่ที่สามารถใช้ได้ร่วมกันครูอยากให้เด็กๆยกตัวอย่างมาสิครับคนละหนึ่งอย่าง โอ้โหเก่งมากลูกตอบกันเข้ามาเยอะแยะเลยเก่งมากลูกนะครับทรัพยากรส่วนรวมที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับถ้าเกิด สถานการณ์เหตุการณ์ยังปกติอยู่นะลูกนะครับไม่เป็นโรคระบาดโควิดนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ร่วมกันได้ปกติแต่ช่วงนี้ก็หยุดไว้ก่อนนะครับอ่ะครูจะยกตัวอย่างนะลูกทรัพยากรส่วนรวมนะครับที่สามารถใช้ร่วมกันได้ก็อย่างเช่น สนามเด็กเล่นดังในภาพที่เห็นนะครับหรือว่าจะเป็นหอประชุมโรงอาหารนะครับรวมไปถึง ห้องน้ำสาธารณะนะครับ สวนสาธารณะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับห้องสมุดพวกนี้เป็นต้นนะครับที่สามารถใช้ร่วมกันเขาเรียกว่าใช้ประโยชน์ร่วมกันเขาเรียกว่าทรัพยากรส่วนรวมนะครับ อ่านะครับมาถึงการใช้ทรัพยากรอย่างถูกต้องและประหยัดคุ้มค่าบ้างนะครับวิธีการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดนะครับเดี๋ยวสมัยนี้นะครับจะมี เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีเขาเรียกว่าเบอร์ห้านะครับเบอร์ห้าประหยัดไฟก็ต้องเลือกใช้ เครื่องใช้ไฟฟ้าให้ให้ถูกต้องนะครับก็คือมันจะได้ประหยัดแล้วก็ ลดการ ยดลดลดการประหยัดพลังงานลงไปนะครับเด็กๆผู้ปกครองก็จะได้ไม่ไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับ นะครับวิธีการอย่างเช่นใช้น้ำอย่างประหยัดนะครับเวลาเราแปรงฟันนะครับมีไหมลูกบางคนเปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้มีไหมลูกนะครับแปรงฟันนะครับพอเราแปรงฟันอยู่เราก็ไม่ต้องเปิดก๊อกน้ำนะลูกปิดก๊อกน้ำไว้ก่อนพอเราจะล้างปากบ้วนปากค่อยเปิดอีกทีนึง อ่านะครับก็การนำนะครับของเก่าหรือเศษวัสดุนะครับที่ไม่ใช้แล้วนำมาประดิษฐ์นะก็เป็นสิ่งของเครื่องใช้ที่ทำ ขึ้นมาใหม่นะครับที่คือทำขึ้นมาใหม่ก็คือจะช่วย ลดขยะด้วยนะลูกเนาะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับเด็กๆอ่านะครับครูจะสรุปให้นะลูก ว่า ทรัพยากรวันนี้ที่ครูสอนไปมีกี่ประเภทลูกครูแบ่งไว้ให้กี่ประเภทลูก มีสองประเภทนะลูกเนาะทรัพยากรที่เป็น ของใช้ส่วนตัวกับทรัพยากรที่เป็นของใช้ส่วนรวมนะครับอ่าเด็กๆลองลองครูถามคำถามสักข้อดีครับเด็กๆลองตอบดิข้อใดไม่ใช่ลักษณะของทรัพยากรลูกไม่ใช่นะลูก หนึ่งมีประโยชน์ต่อมนุษย์นะสองมีจำนวนมากไม่จำกัดสามบางชนิดเป็นสิ่งที่ต้องใช้เป็นประจำทุกวัน ตอบข้อไหนลูกเขาบอกว่าข้อที่ไม่ใช่ข้อหนึ่งนี่ตัวเลือกที่หนึ่งมีประโยชน์ต่อมนุษย์ข้อนี้ใช่เลยทรัพยากรต้องมีประโยชน์ต่อมนุษย์นะครับส่วนข้อที่สองมีจำนวนมาก มีจำนวนมากก็ใช่อยู่แต่เขาบอกว่ามีไม่จำกัดอันนี้ไม่ใช่นะลูกทรัพยากรมีวันหมดไปด้วยนะลูกอย่างเช่นต้นไม้ทรัพยากรต้นไม้เนี่ยถ้าเราตัดกันเยอะๆก็หมดอย่างเช่นน้ำเนี่ยถ้าเราไม่ช่วยกันใช้แบบ รักษาความสะอาดน้ำแม่น้ำลำคลองมันก็เน่าเสีย อย่างนี้นะครับเป็นต้นอย่าง อากาศนะ ถ้าทุกวันนี้มีทั้งโรงงานปล่อยควันเสียมีทั้งรถยนต์เยอะขึ้นควันดำมันก็จะทำให้ทรัพยากรนั้น ได้ถูกทำลายไปมันก็ทำให้ ทรัพยากรขาดแคลนนะครับดังนั้นข้อที่สองจึงเป็นตัวเลือกที่ถูกต้องนะลูกนะครับทรัพยากรมีมากไม่จำกัดข้อนี้ไม่ใช่ครับมีจำกัดลูกมีวันหมดโอเค นะครับโอเคนะครับครู ถามนักเรียนนะครับอันนี้ไม่ต้องทำนะลูกนะนะครับเดี๋ยวเด็กๆไปไล่ดูอีกก็ได้นะครับมีอยู่ ทั้งหมดสิบข้อนะครับ เด็กๆก็ลองหยุดแล้วก็สต็อปไว้แล้วก็อ่านทีละข้อนะลูกนะครับลองฝึกทำเฉยๆนะ ฝึกอ่านฝึกคิดฝึกดูนะครับแล้วก็ อันนี้อันนี้ไม่มีคะแนนนะลูก อ่าครูให้อ่านนะครับให้ให้เด็กๆฝึก ถูกไหมอันนี้ข้อที่ห้านะครับ ถ้าเกิดครูไปเร็วเด็กๆก็สามารถที่จะหยุด แล้วก็ค่อย ดูคำตอบนะลูกเนาะ นะครับ เดี๋ยวพอเด็กๆได้หนังสือแล้วเดี๋ยวครูก็จะ ไปให้เด็กๆได้ทำลงในหนังสือแบบฝึกหัด ข้อนะครับ โอเค นะครับ แล้วเจอกันครั้งต่อไปนะครับเด็กๆสำหรับชั่วโมงนี้ครูเติ้ลสวัสดีครับบ๊ายบายปูนปูน